สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Easy Life My Way แล้วนะคะ วันนี้มาพบเพื่อนๆพร้อมกับเมนูอาหารน่ากินน่ากิน เมนูง่ายๆ วันนี้เรามาอยู่บ้านเพื่อนค่ะทุกคน คิดถึงเพื่อนก็เลยมาหาเพื่อน แต่ระหว่างที่อยู่ในครัวก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะทุกคน รอชมกันนะคะ วันนี้อยากกิน
ใส่ไป
หมู อ้าว ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อน อ่ะ
ใส่ไป
เยอะไหม
อืมใส่ไปนั่นแหละ
อันนี้ผงนัวนะจ๊ะทุกคน
เยชู
เอ่อ ยายชูเติมเข้าไป
อืม อืมอ่ะ
หนึ่งพอไหม
อีกอีกสักหนึ่งเออโอเค
เอา สองสองกระบวยน้อยๆ
พอ อืมปิดไปเอารสดีมาอืมมา
เอา อันนี้ผงนัว
อืม
เมื่อกี้ยายชูไปแล้ว อันนี้ผงนัวพอไหม
อืมพอ
เอา
อืม
ร้อย
พอใส่อีกทีหนึ่ง
ใส่อะไร
เอ่อ <coughs> ซีอิ๊วขาว
อันนี้ ขยำแล้ว ต่อไปน้ำปลา
อืม
พอยัง
พอโอเคพอแล้ว
อ่ะ โอเค ขยำ นวดนวดครึ่งครึ่ง
พอแล้ว เอ้ยน้ำมันมาหน่อยนึงอืม
น้ำมันพืชนิดนึงเพื่อความนุ่ม
ไม่ต้องเยอะเอออีกจักหน่อย
อ่ะ อีกหนึ่งหนึ่ง เอาพอ
พอ
หมูจะได้นุ่มๆ จะได้ฉ่ำๆ
ฉ่ำมาก
อืม น้ำตาลไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่ไหมล่ะ
ไม่รู้ สูตรไหน
ได้หมดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่
อ่า เอา ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง
อืม
เอาไป
ลงเลย
เอา เพื่อนขยำน้ำตาลปี๊บ ไหนแบดูน้ำตาลปี๊บหน่อย นี่นะจ๊ะ พอ ไม่ต้องเยอะ
อร่อยก็ดีไปไม่อร่อยก็ฝืนกินให้หมด
ยังไงก็หมด
อืมเพราะว่ามันเป็นสูตรเราเอง
ใช่ โอเค
เราต้องรับผิดชอบสูตร
<laughs> สูตร ให้ดูต้มไก่ นี่ ฝีมือสามีเพื่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอ รอเดือด ต้มไก่หนึ่งหม้อ นี่ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะ นี่ เกือบได้แล้ว อีกหน่อย อ้าว เอาใส่ตอนไหนพี่ใหญ่ ปรุงเหรอ เรียบร้อย ของแท้ พริกไทยเม็ดใช่ไหมพี่โอ้โหพริกไทยเม็ด
ใช่
อันนี้สูตร สูตรอุบลเลยใช่ไหม
สูตรทุกที่เลย
<laughs> สูตรทุกที่ โอ้โห อันนี้ตำพริกไทยเม็ดลงไปจ้า โอ้โหสูตรสีสัน อันนี้เห็ดนึ่งนะทุกคน น่ากินมาก เห็ดนึ่งร้อนๆ มา อืมเอาเอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
เอาเป่าเลยกันอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
จ้า ขอบคุณมากมาก อะไร happy แบบนี้ตลอดไป happy ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป
เอ่อ
โอ้
เอ๊ะ
ขอบคุณมากมาก เค้กใหญ่
เจอเซอร์ไพรส์เว้ยเจอเซอร์ไพรส์
รุ่นเรากินใหญ่ไม่ได้ ไขมันมันเยอะ อ่ะ
เดี๋ยวกูหาตัวไข่ก่อน
โอ้โหต้มอึ่ง
ต้มอึ่งค่ะ ไข่ยั่วๆเลยจ้า
สุดยอด น่ากินมาก
อันนี้แค่
แซ่บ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 
พี่ใหญ่นะ
มอม
อือ
แซ่บ
นั่งก็ได้แต่พี่ใหญ่นั่งนี่
หือ
เป็นไง
อาหารวันนี้นะทุกคน
เออช่วงชมไม่ได้เดี๋ยวตัวให้มัน
ลูกม่อมจะมานี่ล่ะ
ให้มันพักก็ได้ตัวน่ะ
เออลูกม่อมจะมานี่ม่อมมานี่เถอะ
สงสารมัน
ให้พี่ใหญ่นั่งข้างก่อนก็ได้
โอ้อันนี้เห็ด เห็ดนึ่ง อันนี้หมูอบ
พี่ใหญ่นั่งมุมมาแหละ
เออ
หมูอบ
ฮะนี่นี่
อันนี้ตำไทยไข่เค็ม อันนี้ต้มปลา
นมปลานิล
อันนี้ลูกชิ้น โอ้โห น่ากินมาก ทุกคนดู อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ
ใส่ใส่อึ่งดิ
อันนี้
ไออึ่ง
ปลาส้ม อันนี้ปลาส้มนะทุกคน ดูให้เป็นปลาส้มนะทุกคน
ปลา ปลาส้มมันกลายเป็นปลานิลแล้วตอนนี้
ไม่รู้ว่าเพื่อนทอดยังไงนะ
โอ้ยอีดวงว่าลืมอีดวงอีดวงทำอะไร
นี่ อันนี้ตำปลาร้า
มันต้มไข่กู
ฮะ
มันต้มไข่
นี่ตำปลาร้า นี่
ต้มเลยนะ
ต้มไข่
ต้มอึ่ง
เอาก็ข้าวต้มแล้ว
อันนั้นไข่เค็ม
อือหือ สุด
อ๋อมันจะต้มไข่ธรรมดา
อืม
สั่น
เขาไม่ได้สั่นเขาเขย่าโอ้โหจังไหนที่ตอน
น้ำชา น้ำชา
เอา ทำไมไม่เอา
มือ
นี่คือเห็ดชงนะ
แบบนี้
สั่น
คะ สั่งมาจากกองพันนะ
โอ้
อร
สุดยอด่เลยอ่ะ
อย
อันนี้สูตรอุบลนะจ๊ะ
บ่แซ่บไปหาหมอครับ
อาหาร
โอ้โห
อุดมสมบูรณ์
ไอ้นี่
ไม่อยากจะบอกนะทุกคน เนี่ยสามีเพื่อนทำกับข้าวเก่งมาก
ยาอะไร
ดวงเออดวงเลย
อืม
ดำนั่งไหน
อืม
ยำให้นะ
นั่งขางมึงนั่นแหละ
<laughs> เนี่ยทุกคน ไม่ได้ช่วยเลยนะทุกคนทำเองหมดเลยทุกคน
เออลืมอีดวงอีกคนหนึ่งนี่ล่ะ
สับไก่ก็เป็นด้วย แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูนะ
ดีอีดวงมีที่นั่งเดี๋ยวเฮ้ยแต่มานั่งพี่ใหญ่นั่งนี่
เนี่ยสุดยอดเลย จ้า
ไม่ไม่ไม่ขอนั่งก็ต่อ
ไข่ต้มสุดยอดเลย
แน่แก
โอ้ยหาหาเรื่องอีกแกปุ้น
อยาก อยากไล่บูหนีไงมาลูก
นี่นั่งกับแม่นี่มา
อืมนั่งกันแม่
อ๋อทำไมไม่วางไว้นี่ล่ะ
นั่งขางแม่ม่อม
นี่ข้าวเหนียว
มาลูก
โอ้โห
ว่าเผื่อพี่อยากคิดเอา
อร่อยทุกอย่าง
อ่ะ อืม
อร่อยมาก
ปลาพี่ใหญ่พี่ใหญ่หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่อร่อย
มาถือมา
อ๋อ
อืม
ไอ้ม่อมไอ้ม่อม
วันนี้บรรยากาศกินข้าวกับเพื่อนนะจ๊ะวันนี้ ดวง นี่คุณนายนุ่ม
ครับ
แซ่บ
ไปไปอาบน้ำ
วันนี้ฝั่งนี้นะจ๊ะฝั่งนี้นะจ๊ะตอน
แกะไหมแกะให้
ตองเด็กชง
ฮะ
ตอนมาชม
เด็กชง
แกะไหม
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
เด็กเอ็น <laughs> เด็กเอ็นเด็กชง
แกะแกะแล้วแกกินหมดไหม
มีทุกเด็กนะจ๊ะเซตนี้
เอ็นใหญ่โพูด
ใช่
เยอะเกิน
จริงๆม่อม
มีข่าวดีจะบอก
ไปจะคุณไหมล่ะ
ว่า
นะ ไปจะคุณไหมล่ะ
เอาโมจิแล้วมาอยู่กับม่อมไหมเนี่ย
สวยเลยตัว
โอ้ลูกชิ้นมาได้ไหน นี่ลูกชิ้นไหมลูก
กินได้ไหม
นี่ครับลูกชิ้นกับลุง
อืมนี่ไงล่ะ สุดยอดเพื่อนฉัน
อร่อย
ฮะ
มันจะดูหนาอึ่งไหม
อืม
โอ้เจ๊กว่าอะไร
อืมของแท้ของแพง
ขาขาขา
โลเท่าไหร่เนี่ย
เออไปยามองมาให้
มันปลาส้ม
ตัว
สี่ร้อยไหม
อยู่
สามสี่ร้อยอ่ะ
แล้วก็มานั่งกับลุง
อืม ต้มเปื่อยๆเนาะ
อืมโอ้ยอันนี้กรอบ
ต้มใบมะขาม ต้มใบมะขามใช่ไหม
เห็นม่อมซื้อมาไม้ละร้อยใช่ไหม
ใช่ อันนี้กรอบอืม
อืมสุด
บอก
กรอบอ่ะ
อืมย่าง
สุด
เก็บไปมั้ง
มารับเร็วเดี๋ยวล่วง
โอ้โหปอกสวยอะ
นี่
อุ้ย
เลี้ยง เลี้ยงข้าวกับ
อยู่เป็นว่ะ
ดูหน้าดูหน้าคนปอกนะคะทุกคน เอ้
อยู่เป็นว่ะ
ยสวยมาก
เมื่อกี้บอกต้มไก่ ตลอดเขาแล้วเรา
น่ากินมาก
อันนี้ก่อน
อ้าวได้ เดี๋ยวทำทีหลังก็ได้เอาทำก่อนก็ได้เอาเออ เนี่ยดูเห็นไหม
ต้มไก่ก็อร่อยปอกมะม่วงก็สวย
เออ เออ
เอ้
พูดได้ชมทุก
ย
ส้มส้มตำก็อร่อยใช่ไหม
อย่าง
ทั้งที่แม่งไม่ได้
เดี๋ยวดู
อยู่
ไม่ไม่
เรื่อง
เป็นอยู่เป็น
เอออยู่เป็นหรือว่าจะเลี้ยงยันดึงว่าตะแหลแหละ
อืม
ไม่ได้ว่าเด้อเออ
นี่นะคะทุกคน ถ้าจะปอกมะม่วงสวยๆแล้วต้องยิ้มให้มะม่วงด้วยค่ะทุกคน
เออไอ้เหี้ย
เคล็ดลับ
มีอันเนี้ยเปรี้ยวไหม
ง่ายๆเลยเพื่อน
โอ้ยไปแข่งกับมืออาชีพกันนะ
ไม่ มะม่วงปอกจะสวย
เขากัน
ตัวตัว
อยู่ที่มีดด้วยนะ
มีเพลงเป็นของตัวเองเลย
ครับเพื่อน
ตัว
มีต้องคมใช่
ฮะ
มึง
ไหม
ลองลองดู
ไปเอามาหาชนกมาให้ม่อมปอกไปกระเทินม่อมปอกแล้ว
ลองดู แต่ว่า
ดูสิ ดูสิ ดูสิ
ตายเลยตัวมอม
คนที่ได้ที่หนึ่งนะเขาเป็นมืออาชีพแล้วอืม
นู่นๆอยู่ตรงนู้นมีลูกนึงซุกน่ะ
จริงๆไม่น่าเนาะ
เอาไปล่างใหม่นั่นน่ะเอออยู่ตรงนี้ลูกนึง
ไม่น่าอะตอนแรกก็ว่าถ้าปกครองก็
ดูดูดู
ตรงนู้นอีกลูกนึงนู่นน่ะที่กูเก็บมาใหม่น่ะ
ปกครอง ทีนี้พอแข่งจริงๆมันไม่ใช่ไง
นี่แหละ
เอามืออาชีพ
เดี๋ยวเฮ้อเอาอันมาหาชนกก่อน
ยาว
เออ นั่นแหละที่มันมีซุกน่ะมีอยู่ลูกเดียว เออล่างมาให้มัมปอก
ก็บอกมะม่วงซุกก็บอกมหาชนกมันไม่ร่วง
เปลี่ยนจานเนี่ยแม่มึง
ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำมาก แต่ว่าต้องมาชิมก่อนนะทุกคนว่ามันจะหวานไหม
มันหูดีนะมึง อีเชี่ยเวลาเขาดินทาเลยหูดี
มันเหลือจะ ลูกแม่แม่มึง
มันมันซุกจริงไหมอะ
อืม
นกแต่แต่นกไม่ไม่ไล่เจ้าเนี่ย
เออ นก
อ่ะ
ก็ไม่ฝาดปะ
บินวนตรงไหน
ก็ไผ่
มีซุกอยู่นั่นไง
ชิมชิม
เออ ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าแม่มันน่ะบินวนไม่ไอ้
เดี๋ยว
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิม
นี่มาไอ้นี่ไม่ใช่
นี่เอามา
นู่นมหาชนกนู่น
อ๋อมหาชนกเหรอ
อืม
มีกี่ลูกอ่ะ
นี่มีแค่สองลูกน่ะ
สำหรับ
สองต้น
คน
ไม่
วันนี้มันยังไม่ไม่ฉ่ำ
อยู่สวนน่ะหลายอยู่
สองต้นใช่ไหม
เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าหวานแต่ถ้า
อ่า ใช่
ต้นข้างมะนาวใช่ไหม
จะให้ดีต้องพรุ่งนี้จะเจี๊ยบเลย
อ่า ต้นข้างมะนาวต้นหนึ่งต้นข้างต้นขนุนต้นหนึ่ง
แต่ก็ถือว่าโอเค อร่อย
กินหวานฉ่ำ
คนป่วงไม่ได้กินเลย
คนเฒ่ากินแตะเข่าแม่
เอา
เมืองกะล่อน
ชอบกินแตะเข่า
เมืองกะล่อนนี่โอ้
เอา
the best
มังกรอนกินแตะเข่า
มีหนอนด้วยวะนี่
ซุปพูดไหมได้ไหมม่อม
เอาไหน เธอชิมหน่อย
ถ้ามะม่วงซุกนี่แม่
แต่มันซุกมาก
the best
แม่กูว่าเฮ้ยกินเข่า
อืม เนี่ยให้เพื่อนชิม
อร่อย
เมืองกะล่อนนี่แหละ
แตงโมก็กิน
แต่
อืม
แตะเข่า
บางคนก็ชอบงี้นะกินกับข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวเหนียวมันหวานไง
หวานเจี๊ยบ หวาน ใช่
อืม
บางคนก็ต้องชอบแบบนี้
บางคนก็ชอบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อืมเนี่ยออก
เป็นไงเด้ง
มันไม่หวานเจี๊ยบ
อืม มันคือถ้าถ้าพรุ่งเนี้ย
ขอชิมคำเดียว
พรุ่งนี้แหละหวานเลยแหละแต่ว่า
พรุ่งนี้พอดี
ถามว่ามันหวานไหมมันก็หวาน
แต่เขากินกินกับข้าวข้าวเหนียวมันตัดนะ
แต่ถ้าจะให้เจี๊ยบเจี๊ยบฉ่ำๆก็พรุ่งนี้เป็นไงเธอ อืม
ข้าวเหนียว
เออคือ โอเค ได
กินกับข้าวเห้นียวอ่ะมูนอ่ะ
ได้
อันเป็นไม่นุ่มข้าวเหนียวมูน
นี่นะคะเพื่อน
มีไหม
เว้ยนี่ทำไมมันสีสมปะนี่ชนกเลย
จานใหม่ไหมแม่มึงเอาจานใหม่มาให้เนี่ย
ตัวจอนไหม
เนี่ยตัวเร็วลุกกกกากแก
ตัวอาจารย์ใหม่
อุ้ยอีนี่เฮ้ยเมื่อกี้กับว่า
เราจะมารีวิว รีวิวมะมะม่วงกัน
มึงว่ามึงบ้ากูผอมเพราะมึงใช่กูนี่แหละ
เอาถุงมาใส่นั่นแน่ใส่เปลือกมันนั่นแน่
อะไรนะมึงว่ากูเลยนะ
ผม
มึงใช่กูนี่แหละ
เอาเอาเอาเลื่อนเลื่อนจานนั้นไป เออ อ่ะ อันนี้มหาชนก
มหาชนกมหาจักรพรรดินี่หวะ
มีแดงจักรพรรดิอร่อย
เอาเหรอ
อืม
เพื่อนมาเราดีใจเพื่อนกลับไปเราล้างจาน
เอาว่าเลย
ว่ากูเห็น
มันเป็นงาน
กูว่า
แช่ไว้
ถนัด
ไม่ไม่กูว่าหลานกูไปนอนทำใจแล้ว
นอนถอนหายใจเฮ้อ
เออ
นี่นะทุกคนดู
เฮ้อ
เออไอ้วดไปนอนทำใจละ
เห็นไหม
อยู่ไหนแล้วแม่มึงเรียกมากินข้าวแล้ว
สีสวยมากมหาชนก
เนี่ยหมู
หยุดโซฟาไอ้มี่ไปไหน
นี่ไม่ถึง เอาแยกกัน
อยู่ใกล้กันไปเลย
แต่ไอ้มี่ดูมากเลยนะโทรศัพท์นะตั้งแต่บ่ายน่ะ
อืม
หยุดพักแป๊บเดียวให้ถูบ้าน
อ่ะ
อ่ะ
หน่อยเดียว
อ่ะ
ดูดเม็ดไหม
เออ
ชิมก่อนนะ
เหมือนเหมือนมันไม่
หมูมากก็ไม่ดีเค็ม
ลองชิมดูด้วย
อืมสีสวยมาก
เค็ม
ลองชิมดูชิม
เปรียบเทียบนะทุกคน อันนี้
ทำ
หา
น้ำ
งาน
ถุง
ดอกไม้
เปื้อนมือเปื้อน
ไม่ดี
อันนี้มหาชนกสีจะส้มมาก
สีสีส้ม
นี่นี่ยกเนี่ย
คณิตศาสตร์
กินอยู่
แทนที่
อ่ะ
บางลูกน่ะ
จะใส่ด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะชิมมหาชนก
เราจะหาถุงให้มั่ง
ถ้าบวกหรือว่า
อืม
ตัดกัน
อร่อยหวานเจี๊ยบเลย ฉ่ำ
เป็นยังไงไหนลองชิมดูชิม
ฉ่ำมหาชนกฉ่ำมาก
มันไม่ชอบรสชาติอ่ะ
เก็บไว้ก็ดี
สู้สู้อันนี้ไม่ได้
อืม
นี่ต้องกินกับมะม่วงเอ้ยอะไรวะ
มหาชนกคือจะหวานเจี๊ยบ
ไปเรียน
เออ
เจี๊ยบ
แต่อีกหน่อยชอบอกล่องอกล่อง
อืม
เออ
นี่แบบ
อันนี้เปรี้ยว
ตักตักไปล้างต่อไป
ใช่ไหม
อือหือ
ชำนาญ
เปรี้ยว
อืม
กินกะข้าวเหนียวพอดี
อืม อันนี้ถ้าใครชอบเจี๊ยบเจี๊ยบหวานหวานๆนะคะ
ก็ออกเลย
ก็เป็นมหาชนก อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้
เปรี้ยว น้ำนม
หัวใจเห็นไหมให้ทั้งใจ
เอาอันไหนมี่
อืม
ตัดเลย ได้กินได้
อ๋อ มันเป็นไอติม มันก็ต้องเอาช้อนตักตัวมันตักไม่ได้
ไอติม
เอาช้อนตัก
ช้อนอ้าวช้อนหาย
เอาไหน
เออ มันเป็นไอติม
มี
วันนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย ด้วยจริงๆแล้ว ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าเพื่อนๆไป หาขนมเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้นะคะ ก็ นานๆจะมีเวลามาเจอกันทีนะคะ วันนี้ก็ ดีใจและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ นานๆได้เจอกันทีก็ จะแบบนี้นะคะเพื่อนๆคุยกันสนุกเลย กินอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ
ตัดเลย
สามสามอยู่ปหก
สามสามอยู่ไหนวะ
ปห้า
ปหกวะปห้าปหกจริง
เหรอ
โอ้ยน่ากิน
บ้าหลาย
บ้านี่สามสาม
มาก
เพราะว่า
กำลังมหาพวกเจ้ากำลัง
มแล้ว
เฮ้ย
จบ
นี่อย่างวะ
มมม
มสอง
ม
โอ้ยหมอจบ
แล้ว
ม
เอาม
มสามแล้ว
มสามปีสามหนึ่ง
พวกเจ้าก็จบปีสามสี่
พวกเองอ่ะ
คอยไปเป็นนักเรียนนิสิตปีสามห้า
ปีสามห้าสามห้าสามห้า
ก็ปวชก็สามก็มสาม
แล้วเหรอ มแล้วเหรอ
จบสามห้า
มแล้ว
เดี๋ยวฉันเรียน
มสาม
อืม
จบมหก
มหก
เออ
ปีสามห้า
สามห้า
พี่ไปเป็นนักเรียนนิสิตปีสามห้า
มสี่ อยู่มสี่มสี่
ใช่ก็ไอ้มสาม
คุณคุณมาบอกผมว่า
เรียนกันฉันเรียนปวช
กับสามหนึ่ง
อ่ะ ตัด
เออ
ไม่
ไปเป็นนักเรียนนิสิตปีสามห้า
เพราะว่าเราเรา
จบมสามพวกเองอ่ะจบมสามปีสามหนึ่งสาม
เรางงว่า เรางงว่าตอนยายตายเรายังเด็กอยู่เลย
สามารถหนูเรียนปวส สพน
จริงตอนยายตายอ่ะเรายัง
ทำอะไร
สามสอง
จำได้ว่าเรายังเด็ก
อืม
โอเค
อยู่เลย
อันนี้เดี๋ยวช้อนตักเลยทุก
เออว่ะ
อืมช้อน
คน
มสาม
ตั้งเลย
อันนี้ตัดไม่ได้
เออ
มสาม
ยังเด็กน้อยอยู่เลยในตอนยายตายอ่ะ ยังงองแงงองแงงอยู่เลยจริงๆ
ขี้มูกยังโป่งอยู่เลยนะ
อืมไม่ใช่ได้ผัวแล้วนี่
เออ
หาแฟนแต่อนุบาลเลยมีแฟนแต่อนุบาล
นี่กดแล้วนี่
เออกดเลย
เอาจริงพี่ใหญ่
อ่ะ
อ่ะ
จริงๆมันมีมัน
อ่ะ
นี่ทุกคน
มันมีสองสอง
เอากิน
นี่เพื่อนมา Happy Birthday นะ
สอง
อันนี้เป็นไอศครีมช็อกโกแลตรูปหัวใจ
น้องน้องบอกแล้วว่าถ้าเราถ้าเราไปสู้ในครอบครอง
อืม
น่ารักมาก
ปรปักษ์เราแพ้
ช็อกโกแลตไอศครีมเถอะ
แต่เราเราสู้ในการซื้อขายเราชนะ
อืม
อร่อยมาก
แต่ว่ามาที่ไหนแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้อีกนะทุกคน
เขาต้อง
ยังค่ะยัง
นี่แหละ
เดี๋ยว
วันที่ยี่ยี่
เอาช้อนตักได้นะ
ยี่สาม
อ่า
มิถุนา
นี่นะคะทุกคน
อ่า
ไหนโซดาเปิดแล้วเหรอ
กินเยอะไม่ได้นะคะ
นั่นแหละเดี๋ยว
ในตู้เย็นมีอันนึงตัว
ไหนดูด้วย
ยังเหลือขวดนึง
ไปส่ง เมื่อกี้
โอ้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 ย
เดี๋ยวสีไหม
เออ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 
ไม่เมื่อกี้มันที่รูปอ่ะ
เอ้ย
อือหืออร่อยมาก
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทายมือ
อร่อยทุกอันน่ะ
เดี๋ยวเราชิมอันนี้นะ
โซดา เอาอะไรน้ำเนี่ย
อืม
เอามือนะทุกคน
อืม
อุ้ย
เปิดไฟทั้งนุ่นนะ
อืม
อุ้ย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 
พูดไม่ใส่เสื้อลายเดียวกันแล้วกู
มันเละด้วยเหรอ
มันนิ่ม
มันนิ่ม
อืม
อืมกินให้หมดนะ
กินเดี๋ยว
โอ้โหปุ้น โอ้โหปุ้นฟินอะ
น่ากินมาก
ฟินเวอร์ฟินเวอร์
อร่อยวันนี้ปุ่น Happy Birthday นะเพื่อนซื้อให้ต้องรับประทานนะ
อร่อยมาก
ฟินเวอร์
แล้วพรุ่งนี้ก็หยุดสามวันเลยงด
วันนี้ก็ได้เวลาต้องแยกย้ายกันแล้วนะคะ แต่ละคนก็จะ เนี่ยนะคะทุกคนเพื่อนเรา ก่อนกลับก็จะมีของติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จก็ช่วยกันล้างจานเรียบร้อย ก็จะแยกย้ายกันแล้วค่ะ สนุกมากค่ะวันนี้แฮปปี้มากๆ วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ